จากที่ผม ลงคลิปแจ้งปัญหาไปนะครับ เวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ เอส สี่ เครื่องร้อนๆนะครับ ร้อนแบบว่าขี่ไกลๆขี่ต่อเนื่องนะครับ แล้วรถมีอาการดับนะครับ พอดับแล้ว สตาร์ทไม่ติด ต้องรอจนเครื่องเย็นรอสักพักใหญ่ เครื่องจะกลับมาติดได้ จะวนลูปอยู่ แบบนี้นะครับ ทั้งๆที่ ปั๊มติ๊ก ก็แรงดันดี หลายๆคนนะครับก็คอมเมนต์มา ว่าเป็นกับระบบไฟนะครับ พันเซอร์นะครับ สายไฟเปลี่ยนกับคอย วาล์วยันบ้าง ก็หลากหลายนะครับเท่าที่ แล้วแต่ประสบการณ์ของแต่ละท่านที่จะเจอนะครับแล้วก็จะจบว่าจบแบบไหนนะครับ แต่กับคันนี้นะครับ พันเซอร์หัวเทียนคอย ที พี เอส ขดลวดแผ่นชาร์จ อะไรทั้งหลายแหละที่คอมเมนต์มานะครับมัน มันไม่ใช่สักอย่างนะครับมันไม่ใช่สักอย่าง เครื่องมือนะครับ เครื่องมือตรวจวัด ทั้งเครื่องมือ ทั้งอะไหล่ ลอง ทั้งประสบการณ์ที่เจอมา สุดท้าย ก็มาจบได้ด้วยค่ามาตรฐาน ด้วยตัวเลข ด้วยเครื่องมือวัด เทียบค่ามาตรฐานว่ามีอุปกรณ์ตัวใดนะครับที่เมื่อเจอความร้อนแล้ว ค่ามาตรฐานมันเปลี่ยนไปค่ามาตรฐานไม่ได้อยู่ในค่าที่กำหนดของโรงงานให้มา ที่ทายกันมา ไม่ถูกแต่ก็ไม่ใช่ว่าคนทายจะผิดนะครับเพราะแต่ละคันหน้างานมันไม่เหมือนกัน บางคันอาจจะเสียที่พันเซอร์จริง บางคันอาจจะเสียที่คอยหรืออาจจะเสียที่กล่อง อันนี้เราไม่ได้ว่ากันว่า ถูกหรือผิดนะครับ แต่ผมมาเฉลย สำหรับคันนี้ว่า อย่างอื่นๆที่คอมเมนต์มาไม่ถูก ผมมาเฉลยคันนี้ว่าอย่างอื่นๆที่คอมเมนต์มา ไม่ใช่สำหรับคันนี้นะครับ แต่ไม่ได้หมายถึงว่าที่คอมเมนต์มานั้น จะผิดนะครับก็ไม่ผิดเพราะแต่ละคันหน้างานไม่เหมือนกัน ส่วน หลายๆคนนะครับ ที่ติดตามผมหรือดู ที่ผมแชร์คลิป แชร์วงจรแชร์รูปภาพแชร์ค่ามาตรฐานอะไรลงไปในกลุ่มเนี่ย ผมพยายามแชร์เพื่อให้มันเป็นแนวทาง เพื่อให้รู้ถึงค่ามาตรฐานว่าตั้งต้นแล้วเนี่ย ค่ามาตรฐานที่โรงงานเขากำหนดเขาออกแบบมามันเป็นยังไงให้รู้ว่าวงจรเนี้ยมันทำงานยังไงเริ่มต้นจากตรงไหน ทำให้เรามี แนวทางมีแผนที่ให้เดิน ว่าเราจะเริ่มนับหนึ่งจากจุดไหนสำหรับอาการหนึ่ง จะต้องเริ่มจากอะไรยังไงนะครับ หลายๆคลิปที่ทำลงไป บางครั้งหัวข้อของคลิปเนี่ย มันดูเหมือนเป็นการตั้งคำถาม อันนี้เพื่อตั้งให้เราคิด ให้เราวิเคราะห์ ให้เราฝึก คิด แต่ในคลิปนะมันจะ สรุปไปในตัวแล้วถ้าเปิดคลิปฟังดูคลิปจนจบ ดูภาพในคลิปตาม จะเข้าใจว่าผม สื่อความหมายแบบไหน ว่าผม แก้ไม่ได้แล้วผมไปถามคนในกลุ่มหรือผมไปแนะแนวหรือผมไปทำให้ท่านเกิดความคิด ไปอีกแบบหนึ่งว่าอ๋อ จุดนี้ อะไรมันเกี่ยวเนื่องอะไรมันเกี่ยวข้องกัน อย่างเช่นไฟไม่ออก แต่เวลาดึงปลั๊ก ที พี เอส ออกอ้าวทำไมไฟออก อย่างคลิปเนี้ย ก็เห็นว่าพอเสียบกลับไปไฟไม่ออกพอดึง ปลั๊ก ที พี เอส ออก แล้วทำไมไฟมันถึงออก ถ้าคนเข้าใจถ้าคนรู้รู้ว่ามันทำงานยังไงมันส่งผลยังไง คำตอบมันอยู่ในนั้นแล้วนะครับ มันอยู่ในนั้นแล้วไม่ไม่ต้องไปมองตรงอื่นเลยเพราะผมต้องการจะสื่อแค่นั้น แล้วหัวข้อโพสต์ผมก็บอกอยู่ว่ามันเป็นหนึ่งในอุปกรณ์ที่ส่งผล ในระบบหัวฉีดของ Honda ที่ ถ้ามันบกพร่อง ถ้ามันเสียถ้า เกิดปัญหาขึ้นมา มันส่งผลกับไฟหัวเทียน <laughs> ดูคลิปนะครับดูฟัง ให้จบตีความให้ออกนะครับ ว่าผมไปถามหรือผมไปแนะแนวทางให้ อย่าไปมองว่าผมเทพว่าผมเก่งที่สุด ว่าผมมาอวดรู้อย่าไปมองแบบนั้นนะครับให้ไปมองว่าเป็นการแบ่งปัน ถ้ามีประโยชน์เก็บไว้ถ้ารู้แล้วก็ เลื่อนผ่านไป คนรู้มีคนเก่งกว่าผมมี คนที่ยังไม่รู้ ยังไม่เข้าใจก็มี ให้มองว่าเป็นแบบนี้นะครับ นี่จุดประสงค์ ของผม